สวัสดีนะคะ ลูกค้าทุกท่านสำหรับวันนี้นะคะแอดมินนานะคะมานำเสนอรถ TOYOTA VIOS นะคะ เครื่อง 1.5 ตัว E เกียร์ออโต้ปี 2012 นะคะ คันนี้นะคะรถสีดำสวยมากๆเลย สีดำเงาแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะคะ ส่วนยางนะคะ ดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ ใช้ยางได้อีกยาวๆเลยนะคะ คันนี้เป็นยางโยโกฮาม่านะคะ แต่งแบบนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง VVTi นะคะ มีไฟเลี้ยวตรงนี้เลยนะคะ มือเปิดประตูสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะให้ชมภายในรอบๆคันนะคะ คันนี้นะคะติดสเกิร์ตให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สีสวยมากๆเลยนะคะ ส่วนฝาท้ายนะคะ ด้านหลังของ TOYOTA VIOS นะคะ ยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ สำหรับภายในคันนี้นะคะ ใหม่และสวยมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นกระจกปรับไฟฟ้ามีเซ็นทรัลล็อคนะคะ กระจกมองข้างนะคะ สามารถปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ภายในนี่นะคะรองรับวิทยุ CD MP3 นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ดูแลทำความสะอาดง่ายมากๆเลยจ้า สำหรับเบาะผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆ แล้วก็ใหม่สะอาดมากๆเลยนะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ สำหรับห้องเครื่องของ TOYOTA VIOS คันนี้นะคะ รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำ ไม่มีตัดต่อเครื่องแต่อย่างใดแน่นอนนะคะ คันหน้าน็อตเม็ดอาร์ตฝากระโปรงนะคะ ทุกอย่างยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ คันนี้นะคะทางโชว์รูมเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ TOYOTA VIOS เครื่อง 1.5 ตัว E เกียร์ออโต้ปี 2012 นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 199,000 บาทนะคะ 199,000 บาท ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 งวดนะคะ งวดละประมาณ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ใครที่กำลังมองหารถอีโคคาร์นะคะ ประหยัดน้ำมันแล้วก็รถเก๋งราคาประหยัดนะคะ แนะนำที่รถบ้านสมชายเลยนะคะ ติดต่อได้ที่เพจรถมือ 2 รถบ้านสมชายมินบุรีนะคะ หรือว่าจะเป็น LINE แอดของรถบ้านสมชายนะคะ เบอร์โทรนะคะ 0818151357 0818151357 0814803351 นะคะ 0814803351 นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับนาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ